ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานตอนกลางคืนด้วยนะครับเพราะว่าอ้าวดับไฟซะแล้วนะครับกลางคืนมันก็ต้องมืด หน้าไฟตอนกลางคืนเอ้ยหน้างานตอนกลางคืนนะครับมันก็จะมืดมืดแบบนี้นะครับเรื่องของเรื่องนะครับแคะแซะแงะนะครับจะให้ดูนะครับตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับตัวจับระดับเลเซอร์นะครับอ่าตัวนี้นะครับยิงที่เดียวเลยนะครับแคะแซะแงะยิงจากเอ่อผนังนะครับนี่จากผนังนะครับแล้วก็เอ่อมันจะไปทุกตัวเลยนะครับนี่อย่างตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเอ่อแคะแซะแงะนะครับนี่ เห็นไหมครับสีเขียวๆนะครับนี่ระดับจะอยู่นี่เลยอ่ะใครโดนระดับ นะครับนี่ อ๋อผมบังเองนะครับนี่สีเขียวๆนะครับที่เหล็กนะครับนี่ที่เหล็กนี่นะครับ อ่าอ่าเอ็นทำไมต่ำพี่โดงดึงเอ็นขึ้นมานะครับ นี่นะครับ
อ๋อมีคนไปโดนเอ็นครับ มันเลย
อ่าต้องมีคนโดนเอ็นนะครับ
มันเลยต่ำ
นี่นะครับก็ระดับแบบนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งยิงที่เดียวนะครับตั้งได้ยิงที่เดียวนะครับก็จะไปเสาโน้นด้วยตามไปดูนะครับตามไปดูนะครับ นี่นะครับแสงระดับของเลเซอร์นะครับมาจนถึงนี่เลยนะครับมาจนถึงไม้นี่นะครับแล้วก็จะเห็นที่หลักนี่นะครับแหม อันนี้เป็นผังนะครับผมผังแบบว่าแผงแบบผังแบบเร่งด่วนนะครับ นี่นะครับอ่าเราจะยิงที่เดียวนะครับส่วนตรงพี่กดโน่นนะครับจะเห็นแสง แสงเหมือนกันเห็นนะครับแต่น้อยๆอยู่ ครับเห็นเห็นแสงอยู่นะพี่กดนะ นี่นะครับเห็นชัดในกล้องเห็นชัดเลยนะครับก็จะมีหลักไหนพี่กดหลบหลักนี่ นะครับหลักจะอยู่ตรงโน้นนะครับเห็นชัดเลยเหมือนกันนะครับก็ได้เห็นได้รอบเลยแหละนะครับข้างนี้ก็เห็นนะครับ รอบเลยนะครับก็อันนี้นะครับจะบอกว่าเลเซอร์นะครับตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับผมแหมสวยงามแหละนะครับ คือเลเซอร์พัมกินนะครับผมอ่าตัวปรับระดับตัวจับระดับนี่แหละนะครับก็ได้มานานแล้วนะพี่กดนะ อันนี้มีกี่เส้นเนี่ย ฮะ สิบสามเส้นนะครับได้หลายแนวหลายทางด้วยนะครับผมก็อันนี้เห็นดำๆนี่พี่กดนะครับก็อันนี้ทำอะไรพี่กด ขุดหลุมนะ นะครับผมก็โอเคเปิดไฟให้หน่อยครับอันนี้เราได้ทำการดูแสงเลเซอร์นะครับให้ดูว่ามันชัดขนาดไหนกลางคืนนะครับนี่เปิดไฟแล้วก็จะเห็นลางๆนะครับแต่ถ้าเราจะใช้อีกเราก็ดับไฟอีกนะครับ
แว่นตัวช่วย
นี่คือการหลุบหลุมนะครับมีแว่นด้วยพี่ดง
นี่ครับ
ไหน อ๋ออันนี้คือแว่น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 มองนะ
ครับผมมองเส้น
มันจะชัดใช่ไหม
ชัดครับ
นี่ครับดูผ่านกล้องดูผ่านกล้องเลยแล้วกัน เห็นไหมโอ้ชัดมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่านี่ครับดูผ่านแว่นเลยนะครับชัดมากเลยนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างนี้แคะแซะแงะเอามาฝากกันแล้วกันเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะ